ค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เปิดอบรมผู้ผลิตและผู้ประกอบการสินค้า การสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้า ด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กลุ่มจังหวัดค่ะ นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการอบรมผู้ผลิต และผู้ประกอบการสินค้า การสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้า ด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ตามโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อสร้างความเข้าใจการขึ้นทะเบียน รวมทั้งได้พัฒนาทักษะและศักยภาพด้านการตลาด สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ มีความรู้ ความเข้าใจ ความสามารถในการแข่งขันค่ะ นอกจากนั้นผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดได้มีการพัฒนาและยกระดับมาตรฐาน เพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการมากขึ้น โดยใช้นวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ ผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ
ทางด้านนายสิริพงษ์วิวัฒน์เกษมชัย พาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า การอบรมในครั้งนี้มีผู้ผลิตจากกลุ่มจังหวัด 4 จังหวัดค่ะจำนวน 80 รายนะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย กลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิต ผู้ประกอบการด้านสินค้า GI นะคะ และสินค้าที่เกี่ยวเนื่องค่ะ และรวมถึงกลุ่มผู้สนใจทั่วไป เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งในเรื่องของการส่งเสริม ให้มีการขึ้นทะเบียน GI เพิ่มขึ้น และเพื่อคุ้มครองชื่อสินค้านะคะ ให้เป็นสิทธิของชุมชนที่ขึ้นทะเบียนไว้ ตลอดจนเร่งรัดผลักดันการพัฒนาสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในทุกมิติ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งในด้านคุณภาพ มาตรฐาน ความพิเศษของสินค้าที่แตกต่างจากแหล่งอื่น โดยสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งผลิตที่แท้จริงได้ รวมทั้งเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้า สร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้า และเป็นเครื่องมือด้านการตลาด เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจในระดับฐานราก และเศรษฐกิจของประเทศ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ข้าวก็อื้อหือ
เนาะ